แล้วครับ งานนี่ โพดโพครับ ว่าแล้วเสียงยังแคบๆ แคบๆ ข้างหลัง เฮ้ย ระวังกันนะครับผม สั่นหนูก็ได้ ระวังหน้าระวังหลังนะครับ เสียงแคบๆ แคบๆ ผมว่าแม่นหนูครับ 2 เมตรได้ครับตัวนี้ครับ สวัสดีครับผม สำหรับพี่ทีมครับ คนหากินหมานอีสานพลัดถิ่นครับ ช่องน้อยๆ ครับผม มาหาเลาะเบิ่งหมายยิงหนูคือเก่าแล้วครับ ถ้าบ่าวพูนอยู่ ยังบ่ทันมาอยู่ครับ มาก่อนเพิ่น ยากลูกยากเมียเพิ่นว่า จังซั่นละ ก็เลยมาถ่าเพิ่นก่อนครับ หมายขอบสระนี่แหละครับ สองหน่วย ก็น่าจะมีหนูแล้วครับ สันนิษฐานว่าจังซั่น เพราะว่าเขาเผารอบๆ แล้ว หนูก็น่าจะมาร่วมครับผม เพิ่นสูบปลาเรียบร้อยแล้วว่าบ่น่าพลาดครับ ตามลักษณะหมายครับ ฝากถึงคนสูบปลา มีบ่อปลาเลยนะครับผม บ่อปลาหนองปลาก็ฟ้าวสูบซะ อยากยิงหนูแล้วครับ เห็นแสงไฟก็อย่าถามด้วยลูกซองนะครับ เข้ามาถามตรงๆ ครับ บ่แม่นว่า <laughs> ไปเห็นแสงไฟใกล้ๆ บ่อแล้วลูกซองถาม บ่แม่นนะครับผม ยิงหนูครับผม บ่ยากนำปลาแล้วครับ ยากนำหนูแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าหนูมันก็เข้าไปใกล้ขอบบ่อแล้วครับ เพราะว่ามันมีหญ้ามีหยังหนูมันก็อาศัยครับ ฟ้าวสูบซะปลาน่ะ เอาไปกินซะ เดี๋ยวพวกช็อตปลาไปกินก่อนเด้อ เอาละครับ ไปเบิ่งหมายกันครับผม ถ่าบ่าวพูนครับ โอเคครับผม ไปเบิ่งหมายกันครับ มาเบิ่งหมายครับผม แต่ว่าก็มีแผ้วครับ มีเผาหนึ่ง มีหญ้า มีหยังครับผม นี่นะฮะ หนูก็น่าจะลงนี่แหละครับผม สันนิษฐานว่าจังซั่นแหละครับ เป็นสระเขาสูบน้ำแห้งแล้วครับ มีหญ้าครับผม คิดว่าน่าจะลงครับ ทางนี้ก็จะเป็นคลองครับ จะได้มื้อแลงมาลุ้นครับ แต่มีฮอยกัดหญ้ากัดหยังอยู่ครับ แต่ยังบ่เห็นขุยมันครับ หนูท้องขาวหรือบ่บู้นี่ กัดหญ้ากัดหยังครับ หนูท้องขาวกับหนูพุกแล้วครับ บ่เห็นขุยมันครับ หนูซิ่งตาสวดกับบ่รู้ครับ เดี๋ยวมื้อแลงครับมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวบ่ อุ้ย แม่งบ่นี่ งานเขาแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้โห เอาละครับ งานนี่ โพดโพครับ ว่าแล้วเสียงยังแคบๆ แคบๆ ข้างหลัง เฮ้ย ระวังกันด้วยครับผม สั่นหนูก็ได้ ระวังหน้าระวังหลังนะครับ เสียงแคบๆ แคบๆ ผมว่าแม่นหนูครับ 2 เมตรได้ครับตัวนี้ครับ โพดโพครับ ไป ไป ทางไผทางมันเด้อ ถอยอีกแล้วครับไม้นี่ บ่สู้เพิ่นดอก ใหญ่ยาวโพด โอ้ ใหญ่คักครับตัวนี้ เอาละครับ ถอย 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 เฮ้ย ไปครับ เข้ายากนะจักหน่อยครับ แต่ก็ได้ตัวครับผม โอเคครับ ขออนุญาตสังหารก่อนครับ ตัวนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ตัวแรกแหกหมานครับผม เอาละครับ ลุยต่อ หวังว่าสิบ่เจอบักยาวบักใหญ่เด้อครับ ยาวใหญ่บ่ไหว <laughs> ยังตกใจบ่หายครับ โอเคครับ ลุยต่อครับ จ่ออีกแล้วครับ เอาครับ บ่อยากพากย์หลายครับ ตามต่อไป โอ้ เห็นอยู่ลำเนาะ ฟันกุบฟันกอมครับ จักเฮ็ดหยังดอกเพิ่นนั่น โอ้ เข้าท่าตัว เอาละครับ หมดเวลา เวลาหมดแล้ว ฌาปนกิจสิได้เข้าบ้านแล้ว โอ้
ใส่แตก
นี่ยังก็เรียกกระโดด สรุปยอดครับมื้อนี้ สี่พะหน่อครับ โอ้ย หนูใหญ่บ่ได้ยิงครับ แล่นผ่านซื่อๆ ตกใจครับ ขวัญหนีดีฟอตั้งแต่เห็นบักใหญ่บักยาวแล้วครับ ใหญ่โพดยาวโพด เอาละครับ เดี๋ยวฌาปนกิจก่อนครับ
ใหญ่นะ ตัวเดียวพอเลย
เห็นบ่ มันอันนั้นมันยาวดิ ใหญ่พร้อมยาวพร้อม บ่เอาดอก
ไว้ตัดเป็นป่องเป็นป่องหมดแล้ว หัวมือละตัว มือละท่อนละท่อน
บ่ไหว บ่ไหว บ่ไหว